찬열 씨 화이팅!
돈 많이 벌어야 되고요.
สู้ๆนะคะ
아, 보시다시피 지금 감사합니다. 보시다시피 지금 뭐 알아채신 분들도 있으시겠지만 의상이 바뀌었어요, 그렇죠?
อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะเสื้อผมเปลี่ยนมาแล้วนะคะเรียบร้อย
의상이 어제랑 좀 다른데 왜 다를까요?
และไม่เหมือนเมื่อวานด้วยเพราะอะไรเอ่ย
눈치채신 분 있어요?
มีใครรู้ทันไหมครับ
눈치 못 채셨겠죠?
ไม่รู้ใช่ไหมครับ
네, 좀 새로운 마음가짐으로 무대에 임하기 위해서 옷을 좀 갈아입어봤고요.
ผมอยากตั้งใจมากกว่าเดิมไงครับผมก็เลยเปลี่ยน
사실 조금 더 천천히 나왔어도 되는데 일부러 좀 빨리 나왔거든요, 지금.
ที่จริงอะครับผมขึ้นมาช้ากว่าเมื่อกี้ก็ได้ครับแต่ผมรีบขึ้นมาครับ
어제 이렇게 큰 무대 우리 10,000명이 넘는 관객분들 앞에 이렇게 저 혼자 덩그러니 서 있으니까 기분이 좀 좋더라고요.
เพราะว่าเมื่อวานผมมองแล้วนะครับอยู่บนเวทีใหญ่ๆแบบนี้ที่มีมากกว่า 10,000 คนนะครับอยู่คนเดียวแบบนี้ชอบมากเลย
아, 에이, 그래, 우리
น้องเล็กไม่รู้ใจพี่เลยนะครับ
그래, 세훈이가 오기 전에 한번 소리 한번 질러볼게요. 소리 질러! 소리 질러, make some noise! 감사합니다. ขอบคุณครับ 아, 세훈이 สวัสดีครับ สวัสดีครับ
와, 여러분들 안 힘들어요?
ทุกคนไม่เหนื่อยเหรอครับ
찬열이 형 힘들어요, 안 힘들어요?
พี่เหนื่อยไหมครับ
하나도 힘들지 않습니다.
ไม่เหนื่อยเลยครับ
예. 시우민이 형 힘들어요, 안 힘들어요?
แล้วพี่ล่ะครับ
네?
อะไรนะ
힘들어요, 안 힘들어요?
เหนื่อยไหมครับ
힘들대요.
เขาคงเหนื่อยอะ ครับ
많이 힘들어 보여요.
เขาคงเหนื่อยมากอะครับ
힘든 것 같은데.
ผมก็ว่าผมเหนื่อยครับ
저희 많이 힘든 건 아니고 조금 힘든데
พวกเราเหนื่อยนะครับแต่ไม่มากครับแค่นิดเดียวอะครับ
여러분들은 정말 체력이 너무 좋으신 거 아니에요?
แต่ทุกคนนี้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมเห็นได้เลยว่าทุกคนไม่เหนื่อยอะครับ
네. 자, 그러면 이제 뭐 찬열 씨
예.
소개해 주세요.
แนะนำเพลงต่อไปเลยดีไหมครับคุณ chanyeol
우선 제가 듣기로는 어제 공연장이 너무 더웠어가지고 오늘 에어컨을 더 풀 가동시켰다고 들었는데
คือเมื่อวานนะครับมีแต่คนบอกว่าในฮอลล์นี้ร้อนมากเลยก็เลยฝาก
지금 체감상으로는 어제보다 훨씬 더운 것 같아요, 분위기가.
พนักงาน ทีมงานให้เปิดแอร์แรงๆนะครับแต่วันนี้ผมจะบอกว่าทำไมร้อนกว่าเมื่อวานนะครับ
그만큼 여러분들께서 굉장히 열정적이라는 얘기인 것 같고
อาจจะหมายความว่าทุกคนความรักของทุกคนนี่ร้อนแรงมากๆครับ
또 어제 저희가 말씀드렸던 거를 잘 지켜주시는 것 같아서 굉장히 기분이 좋습니다.
แล้วถ้าบางคนที่ทำตามสัญญาผมก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่จำได้นะครับ
네, 감사하고 우리 뽀송뽀송한 시우민이 형 한마디 해주시죠.
ขอบคุณมากๆนะครับคุณ시우민มีอะไรจะพูดไหมครับ
아, 예. 정말 어제와 다르게 오늘 너무너무 진짜 뜨거운 열기 속에서 진짜 공연을 하고 있는데요.
คือเมื่อวานก็ดีมากครับแต่วันนี้ขอบอกเลยว่าร้อนแรงที่สุดนะครับ
그치, 이게 태국이지.
นี่แหละประเทศไทย
아, exo 여러분들,
EXO-L ไทยทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
네, 사실 이제 다음 무대를 시작하기 전에 말씀드리고 싶은 게 있습니다.
ก่อนที่เราจะเริ่มเวทีต่อไปนะครับขอบอกว่า
어제 이제 여러분들이 모르시는 노래로 이제 이 다음 무대를 꾸며봤었는데
มันเป็นเพลงที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ
또 우리 세훈이가 여러분들의 이 느낌 가는 대로 놀면 된다고 얘기를 했기 때문에 제가 알려드리지 않았거든요.
คุณเซฮุนบอกทุกคนไว้เมื่อวานว่าเอาตาม feeling ทุกคนผมก็เลยไม่ค่อยได้สอนอะไรมากนะคะเมื่อวาน
근데 아무래도 이제 다음 노래가 또 한글이라도 를 따라하면 돼요.
ทุกคนแค่ทำตามพวกผมนะครับ
천천히 한번 해볼게요.
ช้าๆก่อนนะครับ
같이 같이 해. 비슷해요.
ดีมากครับ
한 번 더 해볼까요?
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
하나, 둘, 셋, 넷. 같이 같이 해. 같이 같이 해. 같이 같이 해. 예.
거의 다 온 것 같은데요? 한 번만 더 해보세요.
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับอีกครั้งหนึ่ง
거의 다 온 것 같은데 한 번만 더 해볼까요?
ใกล้แล้วนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
조금 더 빠르게 해볼게요.
เร็วกว่านี้นะครับ
하나, 둘, 셋, 넷. 같이, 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 같이. 뭐 이 정도면 충분한 것 같습니다.
อันนี้ดีแล้วครับแค่นี้พอครับ
아, 근데
네.
แต่แป๊บนึงนะครับ
따라는 하시는데요.
ทุกคนอาจจะร้องพร้อมกันได้
목소리가 이게 아니야.
แต่ว่าเสียงไม่ดังพอครับ
맞습니다.
ถูกต้องครับ
진짜 진짜 큰 목소리로 한번 다시 같이 해볼까요?
ลองแบบดังๆกว่านี้ไหมครับ
눈치 보지 말고.
네.
ไม่ต้องอายเพื่อนข้างๆนะครับ
자, 하나, 둘, 셋, 넷, 가, 가, 해. 아, 좋아.
ดีครับ
렘레이.
이거라니까.
이 정도면 충분히 준비가 된 것 같은데 준비되셨나요, 우리 멤버들?
ผมว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ
Yes, sir.
I'm ready.
Are you ready?
Yep.
Are you ready? Are you ready?